เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เราอยู่กับเกม MoomlightBlade นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยกำลังที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็เซิร์ฟ CBT เนี่ยเพิ่งเปิดให้ทดสอบไปเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟ CBT ได้ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผมก็ยังคงอยากจะเล่นเกมนี้อยู่นะครับวันนี้เราก็เลยมากันที่เซิร์ฟไต้หวันกันเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นกันที่เซิร์ฟไต้หวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวละครใหม่เลยละกันโหดูสิคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกอะไรดีวะน่าจะเลือกเป็นตัวละครผู้ชายนะครับแต่ว่าโอ้โหเนี่ยโคตรเท่เลยดูดิตอนนั้นก็คือผมเคยเล่นอาชีพนี้ไปนะครับเคยเล่นแล้วเราก็จะไม่เล่นแล้วกันเดี๋ยวเราจะขลุยก็เหมือนเคยเล่นแล้วว่ะแต่ว่าพัดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะดีที่สุดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแบบ skill combo อะไรต่างๆของพัดเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะแต่ว่าด้วยความหล่อเท่นะครับผมคิดว่าผมอยากจะเล่นทวนว่ะเพราะว่ายังไม่เคยเล่นทวนเลยทวนหล่อเท่มากนะครับเดี๋ยวขอเลือกเป็นเล่นทวนละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าตานะครับซึ่งเกมนี้โอ้โหดูดิทุกคนคือแต่งหน้าตาได้ด้วยนะครับคืออยากได้ทรงผมแบบไหนให้เข้ากับหน้าแบบไหนเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่แต่ผมคิดว่าผมเนี่ยมาสายพระเอกครับทุกคนผมก็จะเอาหน้าตาแบบโอ้เชี่ยอันนี้คือแบบอารมณ์แบบหนุ่มเกาหลีตอนนี้นะครับเห็นไหมคือเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะครับแล้วก็นี่ มีแว่นตรงแว่นตาเฮ้ยได้เหรอวะ ได้เหรอวะ โอเคครับผมใส่เป็นแบบแว่นตาแอปบงแอปเบลไปเลยละกันนะครับผมเป็นแบบหนุ่มแอปเบลนะครับผมตอนนี้แล้วก็ชุดโอ้โหชุดแต่ละชุดนี่คือผมว่าเอาชุดแรกเริ่มน่าจะดีนะอ่ะชุดแรกเริ่มก็ได้จะดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ท่าทางเหรออันเนี้ยนี่มาแบบแอปเบลจัดที่ซึ่งมันไม่ใช่ตัวผมเลยทุกคนแต่ว่าอ่ะผมจะลองเล่นแบบนี้ดูละกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเชียแล้วแบบโทนสีมีเลือกโทนสีด้วยครับผมเหมือนเป็นหนุ่มใจเกเรอ่ะมากับสายฝนละกันอ่ะเราก็เลือกสายฝนเลยละกันในส่วนของหน้าตรงหน้าตาผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะละกันนะครับแต่จริงๆคือเนี่ยทุกคนดูดิคือแบบเราสามารถปรับได้หมดนะครับโอ้โหอารมณ์อันนี้เกินไปปะวะโอเคผมยังไม่ปรับอะไรละกันนี่โอ้โหโครงหน้าเหรอเอาหน้าเรียวๆไหมจะดูแบบหนุ่มเกาหลีนิดนึงนะครับโอ้ยแต่ว่าอุตส่าห์ว่าจะไม่ปรับแล้วนะทุกคนอ๋ออันนี้ตาเหรอปกติมัน-5ใช่ไหมโอเคช่างมันเถอะเอาแค่เนี้ยโอเคครับแล้วก็ตั้งชื่อเลยละกันชื่อเราก็ต้องมาบิวปะ KO นะครับผมจัดไปแน่อาชีพทวนนะครับผมแล้วก็ถือธนูด้วยเรียบร้อยเชี่ยโคตรเท่ว่ะทุกคนโคตรหล่อครับอยากแบบหน้าตาอย่างนี้อ่ะทุกคน โอเคเข้าเกมไปเลยครับข้าเนี่ยโดดเดี่ยวมานานแสนนานแล้ว แล้ววันนี้โอ้โห เนี่ยทุกคนดูครับเนื้อเรื่องคือมันน่าสนใจมากๆนะทุกคนโอ้โหแล้วมีให้เราปรับด้วยว่ะ 3D เลยละกันนี่ครับเริ่มแรกนะครับเขาก็จะมีสอนเล่นด้วยนะครับทุกคนนี่วิธีการหันเมาส์คือตอนเนี้ยเราสามารถหันได้360องศาเลยนะครับทุกคนในส่วนของเกมนี้โอ้โหแล้วก็ดูดิดูภาพดิทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ skill ให้ดูนี่ skill อะไรก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไปเลยไปกันต่อก็คือมันจะมีเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องให้เราเดินตามเนื้อเรื่องเนี่ยอย่างตอนนี้ก็คือพระเอกเนี่ย ออกจากไหนก็ไม่รู้แหละผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่ามีนินจานะครับกองทัพนินจามาต้อนรับเราโอ้โหอันนี้คือดูทรงเป็นมิตรมากนะทุกคนนี่เป็นมิตรแต่กูก็แทงเลยละกันเป็นมิตรยังไงล่ะนี่เรียบร้อยแทงไปเลยละกันครับฟาดฟาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ครับ skill เริ่มต้นเอฟเฟกต์เริ่มต้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็ไปเลยละกันรีบวิ่งก่อนละกันทุกคนตอนนี้เฮ้ย อยู่ๆก็มีนินจาอะไรก็ไม่รู้ครับเข้ามา ต่อสู้กับเราซึ่งเขาเป็นใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาปิดหน้าปิดตานะครับตอนนี้ อันนี้ก็คือเขาจะสอนเราเล่นนะครับเบื้องต้นเกมก็จะประมาณนี้นะครับนี่เห็นปะจะมีเนื้อเรื่องสอดแทรกให้เรานะครับทำให้แบบว่ารู้สึกไม่น่าเบื่อทุกคนคือเล่นไปได้เรื่อยๆเหมือนเสพเนื้อเรื่องไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สวยๆอะไรเงี้ยนะ และที่ผมชอบที่สุดนะครับในเกมนี้นั่นก็คือ สาวๆนั้นสวยเหลือเกินนะครับทุกคนดูดิ เฮ้ยแล้วมันมีฉากแบบนี้เยอะแยะมากนะครับทุกคนทำให้เราได้เห็นสาวๆนะครับบอกเลยว่าถ้าเราเข้าไปในโลกนี้ได้นะ ผมน่าจะฟินมากเลยทุกคน เชด มีการต่อสู้กันระหว่างสาวงาม เราจะต้องเข้าไปช่วยสาวงามซะแล้ว แม่นางช่างเล่นเพมที่กินใจข้าเหลือเกินอันนี้ผมก็เดาไปมั่วนะทุกคนเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นศิษย์พี่ของเรานะครับทุกคน โอ้โหดูเอฟเฟกต์สิครับเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามมากฮะตอนนี้นี่ครับพระเอกของเราก็เดินทางนะครับผมโดยเรือ สงสัยอยากจะออกไปเป็นราชาโจรสลัดก็เป็นได้นะครับผมนี่เส้นละขอบฟ้า MoomlightBlade เย้แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าที่จะไม่เข้าใจในตัวเกมนะครับเพราะว่าเขาจะสอนทุกอย่างให้เราอยู่แล้วนะครับนี่เห็นปะบทที่1นะครับผมเราจะต้องไปทำอะไรอะไรเงี้ยนะครับก็คือมันจะมีที่ให้ติ๊กเพื่อให้เราวิ่งไปนะครับซึ่งเขาจะวิ่งไปเองด้วยโคตรชิลโอเคครับทุกคนและนี่คือการประลองยุทธนะครับทุกคนมันเรียกว่าการประลองยุทธหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้คือเชื่อผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลยว่ะสายทวนนี่คือผมไม่เคยเล่นครับผมเคยเล่นสายพัดมาก็คือ skill มันไกลไงแต่ว่าสายทวนคือโอ้โหเดี๋ยวเล่นค่อนข้างที่จะยากครับทุกคนเพราะว่าศัตรูของเราเนี่ยเป็นสายพัดไงแล้วก็ตีไกลได้ครับทุกคนแต่ว่าข้อดีคือเลือดเยอะมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่วงการ PVP นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นี่ครับแทงเข้าไปป้าบป้าบนี่แทงรัวๆปึ๊บคือใช้ฝีมือในการต่อสู้ด้วยนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับนี่ครับเป็นไงมันไม่มีใครสู้พี่ได้หรอกน้องเพราะพี่อะคือโนนหนึ่งในการ PVP อยู่แล้วนี่เชดโคตรเท่ครับไงนี่ครับเรามาดูการ PVP แบบหมู่กันบ้างนะครับทุกคนนี่ต่อให้ลุมพี่บอกเลยว่าต่อให้ลุมสายทวนของเราคือมันถึกอยู่แล้วนะครับทุกคนปั้งไม่โดน แต่ว่ามันตีใกล้ไง ถึกแต่ตีใกล้นะครับผมแต่เราต้องเข้าไปประชิดตัวแล้วก็แทงจ้วง ธนูมันสู้เราไม่ได้หรอกทุกคนก็คือมันตีแทบไม่เข้าอะครับอยากจะเจอกับบอสแล้วอะครับตอนนี้ไหนไอตัวใหญ่ออกมาดิ ออกมาดิเพื่อน ป้าบ มันก็เจ็บเราก็เจ็บครับทุกคนตอนนี้โหเราต้องออกจากวงนี่ครับ อันตราย skill แล้วก็ฟันต่อฟันต่อเฮ้ย skill นี้จับได้ปึ๊บน่าจะล็อกได้เฮียมันล็อกบอสไม่ได้วะทุกคน แทงใหม่ดิป้าบ แรงเหมือนกันแรงโอ้โห วงโคตรใหญ่ครับมันจะใช้ถ้าไม่ตายอุ้ยไซวาซัน วาซันวาซันไซวาซันนี่ครับเรียบร้อยไม่รอดหรอกไอ้บอสเนี่ยชิว เพราะว่าเราถึกมากครับทุกคนตอนนี้อันนี้ไข่วันนะและไฮไลท์สำหรับเกมนี้เลยนะครับทุกคนนั่นก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยแน่นอนนะครับถ้าทุกคนติดตามนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยชอบสุ่มกาชามากๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสามารถสุ่มได้9ตัวนะครับเพราะว่าผมมีบัตร9ใบนะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือชื่อว่าตั๋ววีรชนนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู rate การออกกันก่อนเลยละกันนะครับว่าจะมีใครบ้างไอ้ตรงไหนวะเดี๋ยวอ๋อตรงนี้นะครับผมนี่ตัวละครก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งตัวสีทองเนี่ยก็จะโหดที่สุดนะครับทุกคนก็จะมีอยู่กี่ตัววะเนี่ย7ตัวนะครับผมแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสีม่วงสีม่วงก็คือใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สีฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะกากนิดนึงนะต้องยอมรับแหละว่ากากจริงๆนะครับแล้วก็เรามาดูกันที่สีทองนะครับแล้วตัวละครที่ผมใฝ่ฝันอยากจะได้ตั้งแต่เซิร์ฟ CBT แล้วนะครับนั่นก็คือแม่นางคนนี้ซึ่งผมก็ลืมชื่อแล้วว่าชื่ออะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยละกันนะครับแล้วก็มาดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนเราจะสุ่มทีละใบนะครับผมเพื่อที่จะใช้ได้หลายสูตรนะครับซึ่งสูตรแรกผมก็จะปัดไปทางจากซ้ายไปขวานะครับมาดูกันได้สีม่วงนะสีม่วงก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนคือไม่เกลือนะครับก็คือเอาเป็นไปเป็นลูกทีมได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าสีฟ้านี่คือค่อนข้างจะเกลือนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อเมื่อกี้ได้ฟรีว่ะทุกคนเปิดได้ฟรี1ครั้งครับแล้วก็ตอนนี้เรายังเหลือ9เหมือนเดิมแล้วก็ขวาไปซ้ายครับทีนี้ปุ๊บซ้ายไปขวาแล้วแล้วก็ขวาไปซ้ายต่อได้แค่เศษครับอันนี้คือเกลือครับ <laughs> ไม่ได้ตัวนี้คือเกลือแล้วก็เดี๋ยวลองบนลงล่างครับนี่อันไหนมันจะโชคเดียวกันอันนี้ก็สีฟ้าแล้วก็ตัวนี้คือเรามีแล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่โหดนะครับแล้วก็ล่างขึ้นบนเลยแล้วกันฟึบน่าจะเป็น สีฟ้าอีกแล้วอ่ะทุกคนก็ถึงจะได้เป็นตัวมันก็ไม่ดีอ่ะมันสีฟ้าไงแล้วก็ลงแบบเฉียงเฉียงสิเฉียงเฉียงหน่อยสิสีฟ้าแล้วทุกคนได้สีม่วงมาแค่ตัวเดียวคือเอาจริงสีทองนี่คือได้มายากมากๆนะครับทุกคนไม่ใช่การง่ายนะที่เราจะได้แบบสีทองมานะครับแล้วก็ทีนี้เราก็เฉียงจากล่างขึ้นบนบ้างนะครับทุกคนเอาเลยลุย one two three go ปั๊บฟืบ ได้ตัวสีฟ้าอีกแล้วอ่ะทุกคนอย่างนี้ก็ขอสีม่วงเหรอวะคือถ้าไม่ได้ทองเราก็ยังใช้ม่วงก็ยังดีนะทุกคนโอเคครับลุยกันต่อครับฟืบฝั่งนี้กันบ้าง ปิ้งโอ้โหสีฟ้าอีกแล้วอ่ะทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับผมรู้สึกว่าจากขวาจากซ้ายไปขวาเนี่ยดีสุดเพราะว่ามันเคยได้สีม่วงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับทุกคน one two three ฟึบนี่ครับปาดลงไป เฮ้ยตัวนี้เป็นอะไรกับกูวะเนี่ยจะรักกูเกินไปแล้วเปล่าวะโอเคไม่เป็นไรไปต่อครับซ้ายไปขวา อึบ แม่นางโอเคครับน่ารักยกให้ก็คือให้อภัยละกันนะครับผมไม่ถือโทษโกรธแม่นางละกันถึงแม่นางจะอยากจะมาอยู่กับเราก็ตามนะครับผมโอเคได้อยู่ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับที่เราจะสุ่มในตอนนี้นะครับผมใบสุดท้ายแล้วผมว่าลายไหนวะที่เรายังไม่เคยปาดวะอ่ะปาดกลางๆเลยแล้วกันทุกคนฟึบหนีเบาๆปาดเบาๆฟิบเชี่ยได้สีทองแต่ว่าเป็นเศษครับทุกคนไม่ได้มาเป็นตัวนะโอ้โห แต่ว่าคือผมขาดอีกครั้งเดียวนะครับผมก็จะได้การันตีสีม่วงนะครับทุกคนแล้วก็ ถ้าผมเปิด20 ครั้งเนี่ยก็จะการันตีสีทองด้วยครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังต้องฟาร์มต่อไปนะครับทุกคนเหลืออีกแค่ครั้งเดียวนะทุกคนขาดอีกแค่18เศษเท่านั้นผมก็จะสามารถที่จะนำ1ใบมาเปิดได้แล้วนะครับทุกคนนี่ครับแล้วก็หลังจากการสุ่มนะครับทุกคนเราก็สามารถที่จะเพิ่มตัวละครเข้ามาในทีมเราได้ด้วยนะครับนี่ตอนนี้ผมเอาสาวๆก่อนเลยสิ่งที่เราชอบ นี่แหละทีมในฝันผมบอกเลยผมอยากจะมีทีมในชีวิตจริงแบบนี้ซะเหลือเกินนะครับผมแบบว่ามี3คนนี้เดินตามอะไรเงี้ยโคตรหล่อเท่อะครับน้องนี่เอ้ยเนี่ยแล้วก็มีระบบการอัพเลเวลนะครับผมทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าผมเรียกปกติก็คือลูกน้องอะ ลูกน้องของเราอัพเวลได้ด้วยนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะก็โอเคครับทุกคนเมื่อเราสุ่มกาชากันเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นระบบต่างๆของเกมนี้แบบคร่าวๆกันแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะครับผมทำผมเลือกทรงผมไม่ได้ทำผมเองเลือกทรงผม <laughs> แล้วก็การ PVP การต่อสู้นะครับการดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆนะครับทุกคนรวมไปถึงการสุ่มกาชานะก็เรียกได้ว่าวันนี้ถือว่าเต็มอิ่มละกันนะครับในการทำความรู้จักกับเกม MoomlightBlade นะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรอเกมเปิดเหมือนกันนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันวันเซิร์ฟไทยเปิดละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ละครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับอย่าลืมแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับไอตัวนี้ทำไมมันทำหน้าแบบหน้าโดนตบจังวะทุกคนไปละเจอกัน